สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่คลิป meeting 1วัน Spiderx1 ทำอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นเบื้องหลังคลิปเปิดตัวรถใหม่ Spiderx1 นี่ทุกคนก็น่าจะดูๆกันแล้วแหละว่าคือรุ่นอะไร cbr150r SP ก็คลิปนี้จะเป็นยังไงมารอดูกันทุกคนว่าจะสนุกขนาดไหน Let's go
โอ้ยโอเคโอเคทุกคนเรารวมตัวกันแล้ว ก็จะออกไปที่ meeting ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ7ป่ะ7 8 8เออ นั่นแหละ วันเปิดตัวรถใหม่ของ Spiderx1 เราก็มาดูกันนะว่าเบื้องหลังจะเป็นไงบ้างเราขออนุญาตซิ่งก่อนแล้วกันทุกคน อ้าว ไปทางนี้เหรอ โอ้ZX6ว่ะ โอ้ได้ไหมZX6ไปด้วยเว้ยวู้รถสวยจัง มีความสุขจากการมองท้ายZX6อ่ะ ครับก็ เรามาดูด้วยใช่ไหมข้างหน้าคือรุ่นอะไร3นี่ เสียงโคตรเงียบอ่ะ เออ แต่พอวาเปิดก็ลั่นเอาเรื่องเลยอ่ะโอ้ยบอกเลยว่าเส้นทางที่เราจะไปกันคือที่ไหนวะกูก็จำไม่ได้เหมือนกันเฮ้ย ทำไมคนนี้มีคนซ้อนเนี่ยว้ายว้ายสุดว้ายแสดงอะไร เออใครวะ ได้มังฟองอ๋อแสดง25 <laughs> ยักษ์แสดง4 Let's go let's go รถผมใส่ท่อมาแล้วเว้ยทุกคนทุกคนน่าจะได้ยินเสียงปัดแปดลั่นๆมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วโอ้ตดรัวๆเลย ก็ ไม่รู้จะมีด่านหรือเปล่าก็น่ากลัวแต่เขาบอกไม่มีกันก็จะรอดู ซิ่งจัดอะข้างหน้าโอ้โห แล้วสิเราก็ตามเหนื่อยด้วย <laughs> ทุกคนคิดว่าไง อยากให้ผมเอาคันนี้มารีวิวเปล่าออกช่องอะไรเงี้ย สนใจหรือเปล่าถ้าสนใจเดี๋ยวจัดให้ หรือทำคลิป EP ว้าย 3R 1 วัน แต่ไฟเขียวแล้วไปกันดีกว่า การเดินทางสู่ไปที่หมายปลายทางมันค่อนข้างที่จะเดือด ใช้ได้เลยอ้าวข้างหลังหาย โอ้ไปกัน ก็ปกติ <laughs> อยากออกทริปอะเนี่ย ก็เร็วๆนี้จะมีทริปนะครับทุกคน ไม่บอกหรอกว่าทริปอะไรวันไหนด้วยไม่บอก <laughs> รอดู <laughs> ว่าตัวผมเองก็ยังไม่แน่ใจ ทำไมการเดินทางที่ดีมันดูเดือดจังวะ โคตรเดือดทุกคน ไม่กลัวตำรวจกันเลย วู้ วู้ ว้าเอ็พันต้องเรียกว่าเอ็มพันหรือเปล่านะไฟลิงเอ็มมาหน้า <laughs> ก็ชอบพี่เจแบบหมวกทรงอินโดจัดอะ แค่แบบขับบิ๊กไบค์แล้วก็ใส่หมวกอย่างเงี้ย เท่ด้วย แบบมันดูปั่นอะแต่มันก็เฟี้ยวนะ คือแบบ แรกๆดูแปลกๆแต่ว่าพอประเทศเขาที่นู่นนะเขาทำกันแบบเป็นเรื่องปกติมันก็ดูแบบมันก็เท่อีกแบบหนึ่ง <laughs> ก็ดูปั่นเดียวเอาจริง เนี่ยเจอทางตัวเราเนี่ยบางทีกูอยากจะซัดด้วยไอ้เหี้ยแต่เรากูไม่ได้แค่นี้ ว้าย เชี่ยกูไปเต็มที่ไม่หมอบเราจะรู้ว่าความไม่หมอบเท่าไหร่145โอ้ยังสั้นไป กลัวนะหมอบเดี๋ยวแบบจะลงโซเชียลเดี๋ยวเราโดนด่าอีกแบบ คันข้างหลังนี่มันมีนะมีกล้องอ่ะ แต่พี่ไอ้แก๊งบิ๊กไบค์ซิ่งกันอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแต่เราไม่โดนไงเราไม่ใช่บิ๊กไบค์ ดีจังเวลามีคำว่าบิ๊กไบค์ไม่เกี่ยวข้องนี่เราไม่เกี่ยว ผมไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้ทุกคนผมไม่รู้เลยว่าเสียงผมจะเป็นไงอ่ะแต่ผมรู้ว่าเสียงท่อผมแม่งมันดังมากเลยกลอมดิ ว้ายโอ้ย ผมยังหมอบไม่สุดเลยเนี่ย ปวดคอยังวะจัดวันต้องบอกว่าจัดวันไม่เป็นหัวที่คางไม่คางคางอ่ะ มันยาวมากเลย เวลาผมหมอบคือแบบ มันหมอบสุดบ่ได้อ่ะ ถอดหมวกแมง <laughs> โอ้ยเฮ้ย 3R น่ากลัวแต่อยู่เสียงก็มาโอ้โหจากเงียบๆตกใจหมดเลย โอ้สภาพเสียงเป็นโค้งเลยเหรอ บ้าไปแล้ว ว้าว เกือบแหกโค้งเกือบแหกโค้ง ก็จะบ้า แล้วพี่คนเมื่อกี้เขาเห็นทุกอย่าง ไอ้เหี้ย ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันก็ตลกตัวเองว่ะไอ้เหี้ยอายว่ะ
ไอ้น้อง เองรู้ยังว่าพี่ไปเอารุ่นอะไร
ยังไม่รู้เลยพี่
ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
ใช่
ดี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 
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ อันนี้รถใครไม่รู้
รถใคร เขายืมเพื่อนมา
ใช่
ไม่ใช่รถเขา
จริงๆแล้วเขาออก V4
ถูกต้องรอดูเดี๋ยวพี่โฟขับตามมาเขายกรถสไลด์มา
ใช่พี่ใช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 ่
เขายกมา
ผมก็ว่างั้นแหละ
สวัสดีครับ
สรุปพี่ไปเอารุ่นอะไร
ออก ไม่เล่นแล้วนะ 3R
ใช่เหรอวะ
ใช่ ความจริงมันคือ 3R
สูสูใครบอก 3R สู สู
สูบอกซูใช่ป่ะ
ซู
พี่ไปออกซูทุกคนรอดู วันนี้แหละเดี๋ยวก็ได้รู้ <laughs> รู้หรือยังว่าพี่ไปออกรุ่นอะไร
CBR 300ยัดเครื่องซูใส่ล้อ S 1000สเตอร์ดูคาติ เป็น arm เดี่ยว แล้วก็ใส่ supercharge H2 เกียร์ DCT ของ Honda ครับ
กูไม่คุยแล้วกูไปดีกว่า <laughs> เฮ้ยแม่ง
โอเคครับผม Dark Sister X1 ครับผม วันนี้อยู่ที่งาน Meeting Spider X1 นะครับผม
ใช่ นี่ สุดพี่ไปออกรุ่นอะไรพี่
น่าจะ H2R
H2R พี่ไปออกรุ่นอะไร ตอบแทนมันได้ไหมพี่ตอบแทนมันหน่อย
เอวีกุสตา
เอมิลกุสตาโอเค สรุปพี่ไปออกสองรุ่นนี้เนาะ สักรุ่น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวไปถามคนอื่นดีกว่าว่าคิดว่าพี่ไปออกรุ่นอะไรกัน สรุปพี่ไปออกรุ่นอะไร
ไม่รู้สิ นี่ก็อยากรู้แล้วเนี่ย
นั่นดิลุ้นเนาะ
ลุ้นจังเลยอ่ะ
จริง เขาปิดผ้าคลุมแล้วอ่ะ อยากรู้จัง
อยากจังเลยอ่ะ
เห็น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 
อยากรู้ว่าดิ
อยากรู้ดิ ดูไลฟ์วันนี้ดิดูไลฟ์เลย แต่คลิปลงหลังจากวันนี้นะพี่ <laughs> รอดูทุกคนก็ลงคลิปนี้ก็น่าจะรู้แหละว่ารุ่นออกรุ่นอะไรอ่ะ
ก็เห็นเองอ่ะ
ได้เดี๋ยวก็เห็นเองอ่ะ
ปกคลิปก็เห็นเองอ่ะ
ใช่ใช่
รูปรถแล้วก็รูปสงสัย
ใช่ ส่วนพี่ไปออกรุ่นอะไรพี่ พี่ไปออกรุ่นอะไร
เองก็รู้
ผมไม่รู้เออพี่ไปออกรุ่นอะไร
ไม่รู้เลย อยากรู้ว่าเองเดินไปถกผ้า
ว่า touring
ดูแค่ล้อก็พอ
อ๋อ touring ใช่ไหม
ใช่ น่าจะเป็น touring
ใช่น่าจะเป็น touring แหละ
ว่าเขาขับตัวพันมาแล้วเนาะเขาขับสปอร์ตพันมาแล้วก็น่าจะเป็น touring
ใช่ใช่ไหมเขาไม่น่าเอาหรอกตัวพันอะเนาะ เฮ้ยอันนี้อะไรกูติดเหลี่ยมให้คุณลงเนี่ย มันคือลูกอมมันคือลูกอม
ผู้ลือว่าไป
กูไม่น่าลงได้ไม่นะเขาคิดว่าบุหรี่จริง เออทุกคนดูบรรยากาศดิ กูไม่รู้เห็นหรือเปล่าได้ไหมเนี่ยมืดครึ้มจัดอะ แต่ก็ ปึ้มลงมาเรียบร้อยมีลมด้วยแล้วทุกคนเห็นไหมมันมีรถแย่งซีนเว้ยรถพี่ออกรุ่นอะไร
ไม่พี่จะถามว่า
H2
H2 H2 เลยเหรอ จริงจังวะเนี่ยพี่
จริงจัง
จริงจัง H2 นะทุกคนดู หรือเปล่าแต่ H2 ต้องมีปีกนะพี่มันต้องแบบยื่นออกมา
ดูดีๆสิ
ดูดีๆ เออว่ะเออไม่เหมือน H2 เลย ผมว่า H2 แน่เลย เปิดผ้านะเปิดผ้านะ
โอเค โอเค ตอนนี้ไลฟ์สดแล้วนะครับ
มาตอนนี้ไลฟ์สดออก TikTok แล้วทุกคน
อ๋อตอนนี้คนเข้ามาแล้ว 1,000 กว่าคน
ไวจัดอ่ะมีรอเปิดผ้าคลุมรอเปิดผ้าคลุม นี่มากันเต็มเลยครับทุกคน มี ไอ Street Fighter นี่ เพียบเลย ก็เดี๋ยว Spider มันก็จะเปิดตัวรถใหม่แล้ว ให้ดู เพียบมันก็จะมี S พันอีก3 4 คัน นี่มี Ducati นี่มีคนมาเพิ่มอีกแล้ว โคตรสุดแต่คันนี้สวยจริง Street Fighter แล้วก็คลัตช์แห้ง โคตรเท่อะโอ้โห เขาเปิดตัวแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ไปเป็นคนดึงผ้าให้ก็เลยไม่ได้ถ่ายลืมฝากกล้องไว้ที่คนด้วย 3R ทุกคนก็น่าจะเห็นหมดแล้วแหละ นี่ โคตรเท่
จะมีจับรางวัล
มีจับรางวัลด้วยมีจับรางวัลด้วย
ใครที่ไปลงชื่อในไลน์ไว้ในไลน์กลุ่ม Spider X1 XFC นะครับ ก็จะมีการจับรางวัลนะครับ
ก็เสียบอยู่ อย่าไม่มีกุญแจ
รถเขาไม่มีกุญแจเขาโคตรแอกอะ keyless
แอกแอกหมดเลย
โอเคก็คลิปนี้ก็คงน่าจะเป็นแค่นี้ เป็นไงกับรถใหม่พี่ไป สวยดี สวยดีก็คิดว่าไง
เว้ยพี่ไปรถสวยเว้ยไอ้พวกมีตังออกรถเนี่ย
ไอ้เหี้ย มีแต่คนอิจฉาทุกคนก็แต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ
เจอดีเจอนี่เจอนี่หากคุณชอบเจอนี่ให้กดติดตามเขาซะ